พูดอะไร
อ่ะถือเบิ่งเจ้าจับเบิ่งเจ้า
อันนี้นะ
ทุกคน
เลยทุกคนเลย
หอมห่วยๆเลยเบิ่ง
อันนี้
ของบ่าวสุกให้เป็นตะกินเลย เอาสบายดีเนาะวันนี้ออกมาหาบ่าวสุกที่หน้าทุกคนเลย ผู้เพิ่นตัดเขา ไปดี เอาสิเขาไปหาเพิ่นเพิ่นอยู่เที่ยงบ่นี่เขาว่าเพิ่น สิมาเมียนเขาเมียนน้ำพ้นตกของเสานี่ทุกคนเลย เสานี่มาหาเพิ่นอยู่ได้ ฝนก็ตกหลาดเสาโอ้ย เขาก็ตากระแทหน้านี่เพิ่นก็ย่างพาไปเลย เพิ่นอยู่เที่ยงบ่ได้คือเงียบซะเด้ มื้อนี้สิชวนเพิ่นออกไปกินข้าวอยู่นอกทุกคน แต่ละกินของเขาเพ่น เลยเขาเลยสิมาชวนบ่าวสุกไปกินข้าวเนาะ จักเพิ่นสิไปนำจักบ่แล้วนี่ก็ได้ เฮ็ดผู้อยู่คนเดียวเนาะเมียเพิ่นก็หนีปะ เฮ็ดผู้อยู่คนเดียวก็เลยสิมาชวนเพิ่นไปกินข้าวอยู่นอก เพิ่นสิว่าจั่งใดเพิ่นสิไปนำอยู่บ่ แต่ข้าวเพิ่นก็แล้วเบิดล่ะ โอ้มาบัดนี้แล้วเบิดแล้วทุกคนเอ้ย ข้าวบ่าวสุกก็หลายเด้อ เมียก็ไปอยู่เพิ่นเอาผู้เดียวเพิ่นแอ้เขานี่ คือเงียบแท้เดอยู่เที่ยงอยู่บ่เด บ่าวสุก บ่าวสุก
โอ้ยอะไรอีกมา
โอ้ยอยู่พี่เนาะ
โอ้ยมาอีกแล้ว
เฮ็ดอีหยังล่ะ
โอ้ยมันเปียกนะเออ
มันเปียกบ่
โอ้ยกูน้ำเต็มเลย
เออ มันบ่ออกหน่อละบ่ซะ
โอ้ยเถิงโอ้ยมาเถิงอีก โอ้ยนายนี่ไม่ลุกไม่ดีมา
โอ้ย แม่ว่าปกบ่คักเนาะโอ้ ทั้งเทิงก็ได้ เมียนแล้วล่ะบ่
โอ้ยยังปฏิบัติอยู่ถึง
ท่านมาอยู่เทิง
โอ้ย
มาแต่เช้าพุ่นบ่ ฮะ
เออมาแต่เช้าแล้วเบิ่งหัวเบิ่งควายก็เมียนเขาคนตกครับ
ทุกคนเอ้ย เขาเพื่อสิได้พ่นนี่ออกนอบ่แล้วนี่เปียกบ่ล่ะ
โอ้ฝนตกเลย
เออ ฝนตกเลยเพิ่งเช้านี่ก็แห้งเติบเลยทุกคน ค่อยมาหาเพิ่นนะ
โอ้เป็นอะไรดีอัน
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเมียนเขา
โอ้ยอย่าฝนตกครับ
เมียเขาแล้วก็บ่ได้ไปไสบ่
มันไปดอกเมื่อบ้านนะ
สิเมื่อบ้านเออพอสิมาส่วนจะออกไปกินข้าวอยู่นอก ไปบ่
โอ้ยมันมีเงินคำเด้อโอ้ยหน่าเนียงยังใครยีดอกมาถ่ายคลิปไปเลย
เออเขามาสวดเอาเขาก็สิจ่ายให้กินอยู่ดอก
โอ้ยโอ้ยเปียกหมด และนางเอ้ยขึ้นไปมัดอีเทิงก่อน
สิไปบ่ล่ะ
โอ้ยไปแล้ว
เนาะ เออ
มาเถอะนะเอ้ย
เออ เพิ่นคือไปมัดเขาไว้ทุกคนเอ้ย เดี๋ยวจังสิ ลงกับเพิ่นใหม่ เพิ่นสิไปบ่เพิ่นน่ะเพิ่นบ่มีเงินนี่
ไอ้ไหนนี่มาส่วนมือก็ยังจะใครเลี้ยงเขาจะใกล้อยู่ดอก นี่แหละสังกะสีมันออกโอ้ยฝนตกห่ำเปียกหมด
เออ เออ บ่เหงาบ่อยู่ผู้เดียว
โอ้ก็บ่ได้เงาดอก
มัดไว้มัดไว้ก็สิไปก็ฝ่าไป
เออใจเย็นนะอีนาย
บ่ายโมง12 โมงท่านละกินข้าว
ไปผู้เดียวก็บ่ไป
อยากข้าวเด้ล่ะ กินและบ่ข้าวเจ้าฮะ
เขาเพ่มสนิกินดอกเหรอ
หันเด้ มัดไว้ล่ะ
มาคุมเอาอีนายอันนี้เฮ้ยจังล่ะ
<laughs>
คุมเอาคุมเอา
โทรมาแล้วเนาะอยากข้าวเลยนี่กะ
เอ้ยบ่ได้ว่านางอีนางใส่อีนางแพรมานะหือ
บ่บ่บ่
บ่ได้มาเลยแหละ
เออ
โอ้ยมากับมาดอกเอาไปเรียนภาษาแล้วเหรอ
<laughs>
เออเจนะ
กันเมียเจ้าบ่มาแล้วเขาจังว่ามาสวดเอาเห็นจะอยู่ผู้เดียว
ก็ได้นางเอ้ย
เออแล้วเราก็ลงมา มานำเอาเจ้า ไปกินข้าวกินน่ะ
เออสบายดีเด้อ FC เด้อสบายดีทุกคน
เออ
วันนี้นายตะกองมาส่วนเอาบะสุกกินข้าวมัน
เห็นเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่น ก็เลยคิดเห็นเพิ่น เพิ่นคือสิท่าละกินข้าวกินน้ำดอก
โอ้ยกินแต่เช้าไปแล้วเอามาผูกหัวหัวปัตนิยายสัมมันหัวจะเนี่ย
อยู่ก็อยู่ผู้เดียว ผู้ชาย ก็เลยมาสวนเพิ่น
ใช่นางหรอเจ้าเอออยู่พูด
คนแรกเลยขอยทางนั้นไปไป เขาก็ตัดไว้เนาะ บ่ท่านนั้น มัดพ้นก็ห้ามลงมาก่อนนะเออ
โอ้ย ที่อยู่ใช่น่ะ
คนแรกออกไปกินอยู่นอก กินอยู่หานค่ะ
เอ้ยนายนี่
จะอยากกินหยัง
โอ้กินกระป๋องข้าวผัดไปเลยเหรอ
เออกินข้าวผัดบ่
เออ
เออไปสิเลี้ยงดอกมื้อนี้
เอ้ย นายใจดีอย่ารีบมึง
<laughs> ใจดีแล้วเนาะ
นี่ว่าอยู่หน้าก็มานำเอาโอ้ยว่าบ่เมื่อหน้าเพิ่นบ่ตัดเพิ่นเอาจักแล้วตัดอัน
เออ เออ
เขาเพิ่นอัน
เหยียบเขาเพิ่นไปเลยเนาะ
โอ้บ่เป็นแถวไปนะเออ พวกพุ่นน่ะ ฝนตกเพิ่นตัดใส่พ้นเนาะฝนตกห่ำ
เด้มันก็แดดออกมาแน่แล้วเด้นี่
โอ้ยมาแล้วเพิ่นก็มัดแล้ว
เออ เพิ่นก็มัดเลย
พวกมามัดเขารับจ้างบ่อะไร
เพิ่นสิจ้างบ่
โอ้ยจ้างแล้วตัดลายไปถึง
เออ ก็มาเว้ยพอได้เงินใช้
อีนายนี่จะมาถ่ายอีกแล้ว
<laughs> บ่ดอก เตรียมตัวไปเนาะไปพอกันอยู่หานพุ่นละเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ยอยู่หาอยู่ไหนก็มานำเอา
ไป let's go
อีนายเนาะพอไปเลยเอา ว่าภาษาอังกฤษก็เป็นอีนาย
เคยได้ยินอยู่บ่
บ่เคยดอก
บ่ไปบัดนี้
ไปนะ
ป้าทุกคนเอ้ย ถนนหนทาง
โอ้ยบ่ตกทางเปื้อนนี่นางเอ้ย
ฝนมันตกหม้องเสานี่เนาะ
เออ
แต่แค่แน่แต่ว่ามันตกบ่อยากแห้งปานใดนี่มันก็บ่ได้เปื้อนปานใด แต่ว่าโอ้ยรถใหญ่มานี่ซ้ำสีล่างเลยแหละเนาะ
โอ้ โอ้ยรถจักรกันแล้ว
รถจักรยังว่ามันมีทางเวทแน่บ่เปื้อนปานใด
คนเบิดลุกเลยโอ้ย อีนายอันนี้บ่ตกตกน้ำมาได้ไป
<laughs> นี่ก็แดดแดด แดดก็ออกน้อยนึงนะมื้อนี้ ตกลงมาอีกพระเจ้าเนาะมื้อแรกนี่เนาะ
โอ้ยตกมาแล้ว
ตกนี่บ่าวสุกเพิ่นก็นอนคนเดียวนี่ เทื่อยังว่ามีเมียให้กอด
เออจะว่าหน้านาย
บ่นอนคนเดียวนี่เป็นจังได
โอ้ยนายแล้วตกรถจะว่าหน้า
<laughs>
เออ
สิตกรถพอดเอาเนาะทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดหาดแล้วเนาะ บ่าวสุกเพิ่นอยากข้าวแห้ง
โอ้ยบ่ได้ยาดอกอันเนี้ยอันไปดำเอา
<laughs>
บ่ได้เสีย
ไปเขาไปสั่งอาหาร
โอ้ยคือมัน
<laughs> ไปสั่งอาหาร สิกินหยังมื้อนี้
เพิ่มจังแรกเบิ่งเมนูอยู่นี่แล้วนะ
เบิ่งค่ะ นี่
อันนี้นะ
เมนูเพิ่นก็มีหลายอย่างนี่
ก็ข้าวผัดทะเลต้องเหรอ
กินข้าวผัดทะเลบ่เจ้า
เฮ้ยข้าวผัดกะเพราทะเล โอเคข้าวผัดนะ
ข้าวผัดก็สั่งเพิ่น
มันเนี่ยนะ
เด้
เออนั่น
แม่ค้าเพิ่นอยู่ทางล่ะ เพิ่นกำลังเปิดร้าน
โอ้ยตำสอกตำสุ่มก็มีนางเนาะ
มีเบิดแหล้ว
อืม
ตอนนี้ก็ยังท่าอาหารเนาะ
โอ้ยสั่งอันนั้นนั่นนะ
เพิ่นสั่งอาหารล่ะ สั่งหยังเจ้า
ไปสั่งข้าวผัด
สั่งข้าวผัด
ข้าวผัดทะเลเลยเหรอ
กินแต่ข้าวผัดเนาะ
เออของมากเลยข้าวผัด
มักแต่ข้าวผัดหั้นบ่ บ่มักตากล้องแหน่บ่
เอ้ย มันนาไอ้น่ะเนี่ยพระอิสริมากล่ะ เอ้ยกินหอมมาดิ
บ่
โอ้ยมาทางไหน
กินหอมมะลิเนาะโอ้ย เพิ่นกำลังเฮ็ดทางนั้นทุกคนเลย บ่าวสุกเพิ่นก็ท่าน้ำลายไหลอยู่
โอ้ยอันลูกค้าคนแรกก็เลยเหรอ
เห็นบ่ลูกค้าคนแรก
<laughs> โอ้ย
เพิ่นกำลังเปิดร้านพอดี
เอาคนแรกเลยเหรอ
เพิ่นก็
เฮ้ย
เคยมากินแล้วเนาะเทื่อหนึ่งเนาะ
เพิ่มมากระสอบเค็มเลยตอนนั้น
มักกะสะเค็มเป็นจั่งใดแซ่บอยู่บ่
เอ้ยคักแล้วนะเอ้ย
บ่คัก
มันก็แซ่บไปจากหมาบ่แซ่บบ่ได้สิมา
<laughs>
<laughs> เฮ้ยทำตามไปเลย
กะฮ้าน
ตอนนั้นโอ้มากับซอสเค็ม
ขายตำส้ม
ป่ะ
ลักกี้เนาะ
อันนั้น
เพิ่นอยู่
โอ้ยเอาไปเมียนเขาอยู่ทงนาโอ้ยเราไปนำเอา อันเรามีเงินได้มื้อนี้ เราสิเลี้ยงเราอะ
มีแล้วเนาะ ขี่จะกินข้าวบ่ทันละกินข้าวเพลทุกคนเลยนี่ก็บ่ายโมงสิ2 โมงแล้ว ว่าสิออกมากินคนเดียวก็บ่มีหมู่หั้นนะ ก็เลยมาชวนบ่าวสุก
เอ้ยผู้เดียวเจ้าสิไปมา
เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเพิ่น คันเมียเพิ่นอยู่ก็บ่ไปชวนเอาคือกันแหละ เพิ่นอยู่ผู้เดียว
โอ้ย สิเป็นได
หวยเมียเจ้าได้ใช้มาเนาะ
มันก็มานำกันนั่นแหละ
บ่แล้วมาหลายคนก็ เบิดหลาย ข้อยบ่มีเงินไดเลี้ยงหลายคน
โอ้ยอีนาย มาไปถ่ายคลิปนำเฮาอันมื้อหนึ่งคือทำคลิปก็ถ่าย
ว่า
โอ้บัดอันส่วนมันกินมันเบิดหลายบ่อีนายจักแนวใด
<laughs> คันเลี้ยงแต่เจ้าหั้นได้อยู่เลี้ยงเมียเจ้าบ่ได้ดอก
เอ้ยอีนายนี่เป็นคนแนวใด มากินข้าวแล้วนะเอ้ย
เออ จักหน่อยเพิ่นแล้วใจเย็น ซอยน้ำกินน้ำหั้นแหละ ทุกคนเอ้ยพอ
โอ้ยมาแล้วนะเอ้ย
ตัวนี้เป็นของข้อยนะตัวนี้เนาะ ของบ่าวสุกเพิ่นมา
เอออันนั้นน่ะเอ้ย
เออ
เอ้ยไปกล้ากล้องเบิ่งมันน่ะ
ป้าทุกคนเอ้ย
ว้าทุกคนเอ้ย โอ้น้ำลายไหล
อ่ะถือเบิ่งเจ้าจับเบิ่งเจ้า
อันนี้น่ะ
ทุกคน
เด้อทุกคนเอ้ย
หอมห่วยๆเลย ข้าวผัดหะข้าวตัวนี้ผัดทะเลเนาะ
เออ
ข้อยสั่งเป็นผัดทะเลตัวนี้ โอ้น้ำลายแตกเลยทุกคนเอ้ย
โอ้ยกลิ่นหอมดีนะ
จานบักใหญ่30,000ทุกคนเลยพอกินบ่ทุกคนวะ
เฮ้ยอิ่มแล้วส่ำนี้
อิ่มแล้วนี่
เอ้ยอีนายนี่ได้ก่อนหมู่นาย
<laughs> ได้ก่อนหมู่แล้วข่อย เบิ่งข่อยซิมก่อนเด้อเจ้าทาเด้อเจ้าเด้อ แนมน้ำแล้วโอ้ยบ่ให้กินน้ำดอก
เพิ่นก็บ่ได้ยากดอกของเราก็มี
ผู้ใดสนใจอยากมาลองซีมได้เนาะทุกคนเนาะ นี่กันหาก็อยู่บ่ไกลดอกหาน ลักกี้อยู่ว่าปีนี่เอง
โอ้ยอีนานกินบ่ทาหมู่
ถ้าดอกเนาะข่อยอยากเขา คนเอ้ย คน ตอนเน้นๆ ให้บ่าวสุกน้ำลายไหลนำ ทุกคนเอ้ย ของบ่าวสุกมาแล้วเนาะ
เอ้ยเลย อันนี้
ของบ่าวสุกให้เป็นตะกินเว้ยเพิ่น
โอ้เหี้ยนางเอ้ย
หึ
โอ้ยน้ำอันเหี้ย
เบิ่งสิให้ทุกคนเบิ่ง
อันนี้ทุกคนเลย
ปลาโทษ น่ากินเนาะ
เออมาเด้อ
อยากซีมนำเด้เนาะ
โอ้บ่ได้ทันกินข้าวเพลมาเด้อทุกคน
เอานะทุกคน เพิ่นกับท่านกินข้าวเพลเขาข่อยบ่ส่วนมากคือสิบ่ได้กินข้าว
เอ้ยมึงกินเพื่อนไปแล้ว
เมียมาอยู่แล้วอดข้าวอดน้ำเนาะ
อีหลานเว้าเลย
ถ้าเพิ่นได้กินแล้วเพิ่นสิบ่ค่อยเว้าปานใดนะทุกคนเลย
อันนี้เนาะ
เพราะว่าปากเพิ่นบ่ค่อยว่างเด้ เพิ่นกินข้าว เพิ่นสิบ่ค่อยเว้า
เอ้ย มาเด้อทุกคนเอ้ย อาจารย์ว่า โอ้ย บ่สุกกินข้าวกับบ่เอิ้น
ขนาดว่าบ่ได้แดด อากาศยังร้อนเนาะ อากาศก็ร้อนมื้อนี้ แซ่บบ่ ซิมหน่อยติ ซิมก็บ่ได้เนาะ
เอ้ย บ่สุกใส่มือเลยทุกคนเลย ใส่มือแล้วแกะ
กินเบิดอันนั้นหรือเป็นได
บ่นะ พี่เบียร์อีน่าเนี่ยคือบ่เคยกิน
ยันว่ากินเบิดหันมันจังอิ่มเด้
เอ้ย ว่าเพิ่นบ่เคยพบเคยพ้อกินแม่อันนี้มัน จำกุ้ง โอ้ย กินได้เลยเด้อ
บ่ บ่าวสุกแล้วมีเงินเด้อ ซื้อมากินได้เลย กินแล้วสิเมือเลยบ่ หรือว่ามีทางสิไป
เมือพุ้นแหละ อยู่เฮือน โอ้ย กินเองแหละ ถ้ามีอันนั้น เออ ถ้ามีข้าวเจ้าเฮ็ดกินเองแหละ ข้าวอัน
เจ้าบ่ได้เฮ็ดบ่สนาข้าวเจ้า บ่ได้เฮ็ดบ่ บ่าวสุกเพิ่นก็เฮ็ดเป็นนะทุกคนเลย ข้าวผัด เหื่อไหลเหื่อหลวงเลย
อันบ่ได้แดกก็ยัง โอ้ย เหื่อแตกเหื่อแตนอีไหน
อ้ายว่าสุดคำบักใหญ่บักใหญ่เลยบ่ เออ เอ้า มีแต่ให้เพิ่นกินข้าวแล้วก็เนาะบัดนี้เนาะ